ตกปลาสบายๆวันหยุดฮะ เย้
ฮูลาลา ชีวิตที่แสนสบายต้องฮูลาลา ฉันสุนทรีจนทำออกมาบลาลามาเซว่าฮูลาลา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันแล้วกับรายการตกปลาแบบฮาฮาในวันสบายนะกะตกปลาสบายๆในวันหยุดครับผม วันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนกันที่บ่ออะไรเพื่อนเอก
นิลพัฒน์ครับคลอง 4ธัญญะ
ธัญญะฮะ มาไม่ไกลมาไม่ค่อยไกลเท่าไหร่
ไม่ไกลครับไม่ไกล
สมมติว่ามาจากทางรังสิตก็ คลองหนึ่งไล่มาเลยคลองหนึ่งคลองสองคลองสาม อยู่ระหว่างคลองสามกับคลองห้า มันจะเป็นคลองสี่
โอ้โห
ถูกไหม
แต่ผมว่ามาทาง อะไรนะลำลูกกาง่ายกว่าครับ
บ่อที่นี่ก็ยังไงคุณเอกอย่าง มาตกนี่เสียค่าบริการคันละเท่าไหร่อะ
ที่นี่ค่าบริการคันละ80ครับให้ปลาฟรี1 กิโลต่อ1คันนะครับ
โอ้โหเป็นไงครับอันนี้คือว่าคืนกำไรให้กับสังคม
คือใช่โอเคครับใช้ได้บ่อนี้ปลาหนัง
คือก็กลับ เท่ากับคือปลาโล80
ปลาหนัง
บาทแหละ
โอเคใช่ใช่ครับ
ใช่ปะล่ะ แล้วปลาหนังยังไงอะโล
ปลาหนังนี่โล35ครับ ปลาเกล็ดทุกอย่างโลละ50
35 ก็สมมติว่าเพื่อนๆเอาปลากลับบ้านก็ ปลาหนังปลาสวายปลาบึก อาจจะพิเศษหน่อยราคาจะแพงหน่อยแต่สมมติปลาสวาย
พิเศษ ใช่
โลละ35 บาท
ครับปลาดุกปลาสวายนี่35
สมมติว่าเป็นปลานิลปลาตะเพียนปลาจีนอันนี้ก็โลละ60 บาท
50
50 บาทเองฮะ นี่ก็เพิ่งมานะยังเพิ่งลงเบ็ดได้แค่ไม้สองไม้เอง ก็แล้วแต่ก็เรียกว่าสามหนุ่มสามสไตล์แล้วกันนะก็พี่หนุ่มก็ลองสปิวก่อน ช่วงแรกๆว่าปลาจะโดนหรือเปล่าช่วง ใกล้ๆฝั่ง
ใช่ครับ
เพื่อนเอกกับผมก็หน้าดินสองคนลองดูฮะเพราะว่าบ่อนี้ยังไม่เคยมาเลยเพิ่งมาครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกครั้งแรก
แต่เพื่อนเอกเคยมาแล้วหนึ่งหนได้ปลาดุกไปตัวเบลเลอร์นะตัวใหญ่ ก็เพื่อนๆก็ลองมาดูกันว่าเดี๋ยวพวกเราสามคนเนี่ยวันนี้จะได้ปลากลับบ้านสักกิโลแล้วกันนะแต่มีตุนไว้แล้ว
ไก่ทอด
ในกระชังเนี่ย ต้องทำให้ได้3 โลก่อน
โอเค
ก็ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวคอยดูแล้วกันครับผม
ครับ โอ้โหเป็นไงครับ มาแล้วครับตัวแรกปลาโง่ครับ
ปลาฉลาด
ปลาฉลาดเลยครับ
ปลาฉลาดครับมีเพื่อนเอกก็เปิดทริปเป็นตัวแรกฮะ
โอ้ ตัวแรกครับ
หลังจากรอมาจากเช้าเกือบเย็น
ไซส์นี้ก็ประมาณว่าได้อะไรนะทอดมันนี่สัก2 คำ ผสมแป้งเยอะหน่อยนะครับโอเคครับ
เอา
ปล่อยนะ
ปล่อยทำไมใส่กระเช้าไว้ก่อน
อ๋อโอเคได้
นี่เพื่อนเอกก็นำมาแล้ว1สกอร์ฮะ ผมกับพี่หนุ่มก็เปลี่ยนเป็นชิงหลิววันเดียวน่าจะได้นะพี่หนุ่มนะ
น่าจะเฮา
ได้เลยพี่ เก๊กเก๊ก เก๊กอยู่คนเดียว
โอ้โห
ไม่พอเอกมันได้แล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้อีก
มา
มาแล้วครับ
แล้วครับหอย ตัวแรก
ตัวแรกครับ หอยแดก
ผมบอกแล้วมันดวงสมพงษ์กัน
อ๋อคุณชอบหอยว่างั้นเถอะ
นี่หอยโข่ง
หอยจุ๊บ โอ้โหเหี้ยอุบาทแล้วอะไรเงี้ย
สมมติถ้าเพื่อนๆมาบ่อนี้ฮะก็ค่าบริการอย่างที่บอกไปตอนต้นนะแต่ค่าอาหารเครื่องดื่มไม่แพงนะพี่หนุ่มนะ
ไม่รู้ยังไม่ซื้อเลย
เพราะว่าผมไม่อ่านป้าย
เอาละ
เดี๋ยวผมอ่านป้ายมาดีเพื่อนๆมาเฮ้ยทำไมบ่อตกปลา ตัวใหญ่ๆมันต้องชาร์จแพง อย่างข้าวก็ผมอ่านมาไอ้ยำๆนี่ก็80 บาทเองนะ ยำ
ยำนี่หมายถึงมาม่า กับลูก
ไม่ใช่พวกประเภทยำกับแกล้มอะไรเงี้ยพี่
อ๋อ ถ้ายำ40 บาทกูไม่ซื้อแล้ว
อย่างนั้นซองละ6 บาทพี่ ก็พวกยำรวมมิตรยำ3กรอบแล้วก็80 บาทนะ
อ๋อถูก
แล้วก็พวกส้มตำปูตำไทยก็35 บาทเองนะ
เหรอ
อย่างนี้ตอนนี้ผมสั่งน้ำมา2 ขวดขวดละ15 บาท
ก็เท่ากับข้างนอกดีกว่า
เข้าข้างนอกกันเลยฮะไม่แพงครับแสดงว่าเพื่อนๆมาที่บ่อนะผมลืมชื่อกันแล้ว
นี่แหละครับ
นิลพัฒน์ฮะคลอง 4 ลำลูกกาฮะก็ไม่ต้องเอาอะไรมาก็สั่งที่บ่อแหละ
เอาฝีมือมาด้วยนะ
แล้วที่สำคัญพี่หนุ่มบอกว่าเอาฝีมือมาด้วยครับเพราะว่านี่ผมลงไปไม้แรกนี่รอประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเห็นต่อก็ตวงเลยครับ แต่ผมยังไงไปนะ
หรือมันเป็นเรื่องปกติของแก๊งเราเนี่ย
<laughs> วันนี้ดูคนรอบข้างแล้วดูซุ้มรอบข้างนี้ได้กันหลายตัวมาแล้วเหมือนกันฮะแต่ก็รอลุ้นเซียนหนุ่มอย่างเดียวว่าสเปล
เอา
ที่นี่บ่อนิลพัฒน์เนี่ย
ทำงานจะทำงานด้วย
จะทำงานหรือเปล่าฮะ แต่สังเกตยังไม่มีปลานิลนะพี่นะ
ชื่อนิลพัฒน์จะไม่มีปัญญาได้ไง
ก็ขึ้นมามีแต่ปลาสวาย
อ้าวงั้นเปลี่ยนเป็นสว่างพัฒน์
สวายพัด มาแล้วครับเซนเอกมาอีกตัวแล้วครับ โอ้โหแม่งได้อยู่ฮอตอยู่คนเดียวแม่ง
ไอ้เหี้ยหลุด
ฮะ มาครับ นี่คาดว่าจะเป็นปลาอะไรครับท่านเอกครับ
น่าจะสวายอ่ะ
โอ้โหดูคันโค้งมาเลยครับพี่
เออนี่ไม่น่าใช่
กินทุ่นด้วยกินทุ่นด้วย กินทุ่นด้วย
โอ้โห แรงดีจริงๆครับ
มึงไม่เดินเลยวะ
พี่กูไม่ให้ไปโน้นเลย
โอ้โห คาดว่าสักกิโลครับเพื่อนเอง
โอ้โห2 โลก็พอแล้วครับอย่าเอาเยอะครับ
โอ้โหนี่แม่งฮอตอยู่คนเดียว มีศพ
โอ้โหไม่ใช่เว้ย เออออกเอาล่ะ
เอาดิ
โอ้โห มาแล้วครับเต็มปากเลยครับอันนี้ไม่ฟาวนะครับ
มาแล้วไปคู ไซส์ ประมาณ2 โล
เป็นไงครับ น่าจะสัก2 โลครับตัวนี้
แม่งแอคอยู่คนเดียวเลยอ่ะไอ้สัตว์
วันนี้เต็มที่ครับ
หนุ่มรู้สึกอิจฉาไหมพี่
เฉยๆมันเป็นเรื่องปกติที่ไม่ได้ปลา
เฉยๆ
โอ้นิดเดียวเองไม่ติดพี่หนุ่ม
แม่งฟุกไอเอกมันฟุกแม่งไม่ได้หรอกมันฟุก
ไม่ได้ฟุกครับ
แม่งฟุกได้อยู่คนเดียวอ่ะ ออสปลายืมครับหนีบเซคูฮะก็ บอกไว้บอกว่าจะเอาสวายหรือว่าอะไรมาฝากตอนเย็น นี่ไปคูมาเดี๋ยวกะว่าไปทอดกินตอนเย็นฮะ
ทอดกระเทียมใช่ไหมครับ
ทอดกระเทียมฮะ
โอเคครับ
ออสปลายืมครับ
ไอผมก็นึกว่าทอดกับกระทะ
ทอดกระเทียมอีก
ตกลงทอดกับกระเทียมเหรอ
ครับ
ไม่ได้ทอดกับกระทะเลยมั้ง คนที่แพ้ดูครับคนแพ้ได้หอยอีกแล้ว เซ็งจริง กินเต็มปากเต็มคำเลยเนี่ย โอ้โห
<laughs>
สุดยอดจริง โอ้แต่ผมไม่กล้าเลียเหมือนของพี่ออสแบบโอ้โหเฮีย
วันนี้ เดี๋ยวต้องถุยทิ้งนะพี่นะ
โอ้ไม่เอาไว้ไม่ไหวไว้ดูแล้วเดี๋ยวถ้าจะขมว่ะ เฮ้ย โอ้
ตรงนี้ก็ต้องรีบลงเบ็ดเพราะว่าฝูงหอยกำลังเข้าฮะ เอกรีบลงเบ็ดแล้ว ฝูงหอยกำลังเข้า
ผมไม่ง่ายแล้วผมได้ปลาครับผมไม่ชอบกินปลา
โอ้ลืม ทักไปยังไม่น่าไปทักมันเลยว่ะ
โอ้ย
แม่งเก่งอยู่คนเดียว
นี่ตกลงนี่สปิวนี่ตกลงนี่เรามาเน้นหอยใช่ไหมเนี่ย
เล่นหอยครับ นี่ไหม
ผู้ชนะ
หมายนี้ไม่มีแห้วครับ
ส่วนคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
โอ้โหมันคำคมวันนี้ ไม่มีความหมายอะไรกับเซียนเอกคือวันนี้หล่อจริงครับวันนี้
วันนี้ผมได้อยู่คนเดียวแล้วครับ
อืม
ชั่วโมงนี้นะ
ส่วนเราคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองกันไป
โอ้โหพี่เบิร์ด พี่หนุ่มอย่าเพิ่งท้อแท้พี่เวลายังไม่หมดและยังไม่หมดเวลาพี่
คนเราท้อได้
แต่อย่าถอยใช่ไหม
ถอยก็ดีนะ
ถอยตั้งหลัก
ออกมาแล้วครับเพื่อนเอก มึงเมื่อไหร่จะเลิกไม่ได้ทักทีวะ
อ้าว คนมันฮอตอะครับชั่วโมงนี้ปลาดุก
มาแล้วปลาดุกตัวโอ้ยพันแล้ว อะไรมึงเอากูกระกล้องเฉยกูไม่ได้แก้มึงเอาแก้เลย
บ่อแน่นอนจริงครับนิลพัฒน์ครับ
โอ้ไซส์ปลาดุก
ไซส์ปลาดุกครับขนาดนี้ก็ประมาณโลครึ่งนะครับ
โอ้อิจฉาว่าได้อยู่คนเดียวเลยอันนี้
ตัวนี้ต้องอะไรนะฮะปลาดุกฟู
ตัวนี้ก็ผมว่าปลาดุกฟูครึ่งหนึ่ง ผัดเผ็ดต้มยำ
โอ้โห เมนูยอดฮิตครับดุกฟูครับ
ตบมือให้เพื่อนเอกครับวันนี้ฮะฮอตอยู่คนเดียวครับปลาดุกฟู
โอเคครับ
ช่วงนี้ก็ช่วงสุดท้ายแล้วหมดเวลากับบ่อตกปลา
นิลพัฒน์
นิลพัฒน์แล้วฮะก็ช่วงประมาณนี้ก็ประมาณ5 โมง 6 โมงแล้ว ก็ทิ้งท้ายแล้วกันครับผมยังไงบ้างมีพี่หนุ่มมีความในใจกับเพื่อนเอกไหมพี่
มันได้จริง
อ้าวพี่ ฝีมือล้วนๆพี่
นั่นเลย
ก็วันนี้ก็ยกให้เพื่อนเอกเป็นพระเอกแล้วกันนะได้2ตัวไปคูใหญ่ๆเลย
เฮ้ยไฟฟูได้ตัวเดียว
ตัวเดียวแล้วก็เป็นปลาฉลาด
มั้งฉลาด
กินเบ็ดมันนะโง่แล้ว
ปลามันฉลาดพี่มันเลือกกินถูกคนไงครับ
ครับผม ไงก็เดี๋ยวเราช่วงนี้เรากลับกันก่อนแล้วกันก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากจะมาบ่อตกปลานิลพัฒน์นะฮะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างตรงพี่หนุ่มแล้วกันนะตรงนี้นะ โทรถามเส้นทางได้ฮะว่าอยู่คลอง 4ลำลูกกาอยู่ตรงไหนโทรหาเจ้าของบ่อได้ฮะ ช่วงนี้เราลาไปก่อนแล้วกันครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในทริปหน้ากับตกปลาสบายๆในวันหยุดครับผมอย่าลืมนะฮะ ถ้าเพื่อนๆ ติดตามจริงๆต้องไงนะ Subscribe
จะสับตะไคร้ก็ได้
ใน YouTube ด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าภาษาไทยก็กดติดตามมาใน YouTube เราจะมีคลิปดีๆคลิปเด็ดๆที่ไม่ค่อยได้ปลาหรอก มาให้เพื่อนๆแต่มาให้เพื่อนๆดูเฮฮาปาร์ตี้กันในช่วงวันสบายๆในวันหยุดแล้วกันครับผมแต่ช่วงนี้ผมพี่หนุ่มแล้วก็เซนเอกลาไปก่อนแล้วกันนะเจอกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ ทำไมมันช่างเร็วละวะ
ตกปลาสบายๆในวันหยุดครับผม